มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกิดกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์นะคะ เมื่ออดีตนักแสดงสาวชื่อดังปูมัณฑนาหิมะทองคำออกมาโพสต์ภาพ คู่กับบอสพอลวรัตพล วรัตวรกุล ผู้บริหาร The Icon Group จำกัด พร้อมข้อความอวยพรวันเกิดที่พลิกความคาดหมาย โดยระบุว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับบอสพอลเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิดเท่านั้น ในโพสต์ดังกล่าวนะคะ ปูมัณฑนาได้เขียนข้อความอวยพร เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของบอสพอลและแสดงความเชื่อมั่นว่าบอสพอลเอง และก็ผู้บริหารคนอื่นๆกำลังถูกกลั่นแกล้ง พร้อมทั้งให้กำลังใจทุกคนออกมาสู้คดีโดยเร็ว นอกจากนี้อดีตนักแสดงสาวยังเผยว่าขณะนี้เธอได้พูดคุยและทำความเข้าใจ กับทีมงานของบอสพอลเป็นอย่างดีแล้ว และยินดีจะให้ความช่วยเหลือหรือว่าข้อมูลใดที่เป็นประโยชน์ พร้อมทั้งเรียกร้องให้บอสพอลออกมาจัดการกับเหล่าฮีโร่และบุคคลที่ปั้นข่าว เต้าข่าว ปั่นกระแส จนทำให้บอสพอลแล้วก็บริษัทดิไอคอนได้รับความเสียหาย ปูเองยังได้กล่าวถึงทนายความรายหนึ่งที่ออกมาแสดงความยินดีที่บอสพอลต้องโทษจำคุก โดยระบุว่าเธอได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลดังกล่าว แก่เลขาของบอสพอลแล้ว การออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวของปูมัณฑนาสร้างความประหลาดใจให้กับหลายๆคน เนื่องจากก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวความขัดแย้งระหว่างเธอกับบริษัทดิไอคอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ